นั่งเอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ พิชาเอามือวางไว้ที่อก ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ กิจกรรมต่อไปนะคะ เมื่อกี้ไปกิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะบูรณาการรวมกับกิจกรรมกลางแจ้งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมดื่มนมค่ะแฟรงค์ ร้องพร้อมกันค่ะดื่มนม ดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มนมทุกวันเพื่อให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเบ่งดื่มนมแก้วโต คุณครูก็รัก ใครๆก็ชมแก้มป่องตากลมเพราะนมแก้วโต ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ชัยโย อมมะนาวสองลูก ห้องนี้จะไม่มีเสียงเลยค่ะ จะเงียบชิบเลย พัตเตอร์มาค่ะเลขที่หนึ่ง มารับนมค่ะ
เลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่ง
รับขนมด้วยค่ะ ขอบคุณครับก่อน ต่อไปเลขที่สามค่ะ น้องแฟรงค์เชิญค่ะ
เราย่างแตก ทุกวันทุกวันดูทุกวันทุกวัน
ขอบคุณครับ
ทุกวันทุกวัน
ต่อไปเลขที่ห้าค่ะพิชา
ไป
ต่อไปเลขที่หกค่ะเคส
ก็อยู่ไกลจังเลยอ่ะ เล่นไม่ถึงเลย
มานี่มานี่อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
เออเมื่อกี้เขาจะเข้าห้องเรียนของเรา
ต่อไปเลขที่แปดค่ะ น้องเคนแปดค่ะ
เดี๋ยวน้อง
ต่อไปเลขที่เก้าค่ะ น้องทีมค่ะ ขอบคุณครับก่อน ถือหลอดไปด้วยค่ะ ต่อไปเลขที่10ค่ะ น้องกราฟค่ะ
กา ยังไม่จับเลยยังไม่จับเลย
เก่งมากครับ
ไอ้กินร้อน
ต่อไปเลขที่11ค่ะน้องพีทค่ะ
น้องกา น้อง
ต่อไปมิลินค่ะเลขที่12ค่ะ
นี่เนี่ย
ต่อไปเลขที่14ค่ะเซนจิ
อร่อยตรงนี้อร่อยมาก
แล้วทานเลย
มันจะว่าเนี่ย จะได้สองอัน
เด็กๆทานนมเลยค่ะเจาะนมเลยค่ะ นั่งดีๆเซนจินั่งหันหน้าดีๆลูก เก็บขา
อุ้ยนมหวานเลยอ่ะ อันไหน อันเนี้ย